สนับสนุนโดย เชื่อมต่ออย่างเหนือชั้นกับ Ford Fiesta ใหม่
คัดแต่ของเด็ดๆ อัปเดตให้ชีวิตคุณง่ายขึ้นด้วย Hutch Smartphone
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับข่าวอัปเดตของคนในวงการบันเทิงทั้งไทยและต่างประเทศที่ซาร่านุสลาแบตเลอร์จะนำมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมในช่วงทันข่าวบันเทิงค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวของวงร็อกระดับโลกอย่าง Deftones หลังจากที่ต้องยกเลิกการแสดงคอนเสิร์ตกลางคันจนทำให้แฟนๆชาวไทยไม่พอใจ วันนี้ซาร่ามีภาพบรรยากาศมาให้ชม พร้อมทั้งคำชี้แจงจากทางผู้จัดค่ะ
หลังจากที่ทางผู้จัดออกมาประกาศว่าต้องยุติการแสดงคอนเสิร์ตเดฟโทนกลางคันทำให้เกิดความไม่พอใจของเหล่าผู้ชมจนมีการขว้างปาสิ่งของจนเกิดความเสียหายในบริเวณ Impact เมืองทอง งานนี้ทางผู้จัดจึงรีบออกมาชี้แจงถึงสาเหตุการยุติคอนเสิร์ตที่ผ่านมาค่ะ
ก็ก่อนอื่นต้องขอโทษนะครับที่งานนี้ไม่เกิดขึ้นนะครับแล้วเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ มีปัญหาเรื่องระบบไฟ ซึ่งทางผู้จัดการวงไม่พอใจ คิดว่าจะทำให้อุปกรณ์เขาชำรุดนะฮะเขาก็เลยเลื่อนการแสดงออกไปนะครับ
งานนี้รังสีออร่าเป็นประกายบิ้งบิ้งเลยค่ะ เมื่ออดีตนางเอกดาวค้างฟ้ากวินเน็ตพัทโทมาเจอกับนักร้องสาวผิวเข้มบิยอนเซ่โน ในงานประกาศผลรางวัลแกรมมี่ที่ผ่านมาทำเอาบรรดาช่างภาพต่างลั่นชัตเตอร์เป็นมือระวิงเลยค่ะ ประชันกันซึ่งหน้าแบบนี้บอกได้คำเดียวว่าสวยกินกันไม่ลงเลยจริงๆค่ะ เรียกว่าเลือกรักชาติเข้มข้นจริงๆค่ะ เพราะหลังจากที่หนุ่มฮยอนบินพระเอกเกาหลีชื่อดังออกมาประกาศเข้ารับใช้ชาติ จนแฟนๆต่างอึ้งไปตามๆกันแล้ว ล่าสุดก็ได้ออกมาเปิดเผยความคิดของเขาผ่านรายการทางทีวีว่า ถ้าเป็นผู้ชายเกาหลีที่มีสุขภาพดีแข็งแรงก็ควรจะเข้าไปทำหน้าที่รับใช้ชาติด้วยการเป็นทหาร เขาขอขอบคุณที่หลายคนให้กำลังใจสนับสนุนการตัดสินใจ แต่เขาหวังว่าผู้คนจะไม่ทำให้มันกลายเป็นเรื่องใหญ่เกี่ยวกับสิ่งที่เขาคิดว่าสำคัญ แบบนี้ต้องยกให้เป็นลูกผู้ชายตัวจริงเลยค่ะ
ตอนนี้เวลาของซาร่าก็หมดลงแล้วนะคะ แล้วกลับมาอัปเดตเรื่องราวของคนบันเทิงได้ใหม่ในช่วงทันข่าวบันเทิง สวัสดีค่ะ